ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้พวกผมบูมไงสายดันนะครับผมนี่เราก็เป็นเวลา6 โมงมีทริป 2T 2T เสียงอะไรวะเสียงเหมือนก้านวาล์วเลยแจ๋วแจ๋วแจ๋วไอ้คันนี้บอกตรงแรงแรงมากโอ้โหรีบไปไหนกัน ไปแล้วไปแล้วโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเขินกล้องเขินกล้อง MT-07 บอกเขินกล้องจัดอ่ะเฮ้ยความร้อนกูเอาอีกแล้ว high temp อีกแล้ว
Chan on the beat.
125บิดแหลกไม่ดิจิตอลพวกกูขึ้น108ใส่แคมตัวเดียว CBR โดนแดดหมอบท่าซูเปอร์แมนใส่ดันมาแหวกซูเปอร์คัพตกใจให้ไอ้นี่มาแปะนะพวกกูนอกกระแสกูไม่ขับ110 PCX กูไม่ใช้ทำทรงงานบิดมิตรภาพของพวกกูไม่ใช่การไล่ควิดเป็นนักขับบนถนนดีกว่ายาเสพติดรถกูมาแบบแนวเชงรถกูมาแบบจัดเต็มเพื่อนกูมาแบบใช้ไลบิดมิดไม่ทะลุ160ใช้ชีวิตไม่ตามใครรถกูแรงเพราะเพื่อนกูคอยหนุนนึกถึงพ่อที่เพิ่งจะจากไปอารมณ์มันพาไหลในตอนที่ล้อหมุนรถพี่แม่งแรงอยากจะลองกันรถพี่ลูกโตใครจะตามทันเรียกชื่อพี่หน่อยอยากจะลองฟังตะโกนดิว่าบุมไงสายดันรถพี่แม่งแรงอยากจะลองกันรถพี่ลูกโตใครจะตามทันเรียกชื่อพี่หน่อยอยากจะลองฟังตะโกนดิว่าบุมไงสายดัน ก็ดู
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้พวกผมบูมไงสายดันนะครับผม วันนี้เราก็เป็นเวลา6 โมงมีทริป 2T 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 4 5 I love you 6 7 8 9 I love you ทริป2จังหวะ ไปไหนก็ไม่รู้โทรมา ไม่ได้ตั้งตัวเลยง่วงด้วยไม่เคยตื่นเช้าขนาดนี้ไม่เคยตื่นเช้าขนาดนี้นะโอ้โหไม่รู้จะไปที่ว่าจะไปที่ไหนกันนะแต่ว่าเป็น2จังหวะ กลุ่มเดิมนะกลุ่มที่ว่าเคยไปอะไรกันนะไประยองเหรอหรือว่าไปที่ไหนผมก็จำไม่ได้แล้วนั่นแหละที่ว่าไปกันอ่ะที่เป็นเคียงเป็นคลิปสั้นๆนั่นแหละวันนี้เขาก็มีทริปตอนแรกจะไปทริปใหญ่นะแต่ว่าไปมาตอนนี้คือแบบพี่เขาแรงอ่ะ พี่เขาแรงมากก็เลยต้องเปลี่ยนแผน ไปแบบทริปเล็กๆอันนี้ก็นัดอยู่ปั๊มเดี๋ยวไปเติมปั๊มแล้วเดี๋ยวตัดไปตอนที่ว่า ไปเดี๋ยวรอแซกก่อนที่ปั๊มน้ำมันชัยพฤกษ์นะครับผมแล้วก็จะ ไปรวมกันที่ว่าอะไรอ่ะตรงห้วยใหญ่เป็นอู่รถของน้องไอแซคอะไรจำชื่อเขาไม่ได้ จำชื่อน้องไม่ได้นะ เดี๋ยวตัดไป ตอนที่ออกจากอู่เลยดีกว่าโอเคครับผม ตัดไปเลย let's go นี่ เราเจอบักแซกแล้วนี่
ใส่ดันมาแหวกซุปเปอร์คัพตกใจให้ไอ้นี่มาแปะน พวกกูนอกกระแสกูไม่ขับ110 PCX กูไม่ใช้อย่าทำทรงนอนบิดมิตรภาพของพวกกูไม่ใช่การไล่ขวิดเป็นนักขับบนถนนไม่กลัวยาเสพติดรถกูมาแบบแนวเชง
คอยนานนะเพื่อน เพิ่งมา มันเป็นอะไรอ่ะ
รถกูมาแบบจัดเต็มเพื่อนกูมาแบบไฉไลบิดมิดไม่ทะลุ160ใช้ชีวิตไม่ตามใครรถกูแรงเพราะเพื่อน
เสียงอะไรวะเสียงเหมือนก้านวาล์วเลย
จะจากอารมณ์มันพาไหลในตอนที่ล้อหมุนรถพี่แม่งแรงอยากจะลองกันรถพี่ลูกโตใครจะตามทันเรียกชื่อ
เสียงอะไรวะเสียงดังจากฝั่งนู้นอ่ะมึงซัดมาเหรอ
ไม่ได้ซัดขี่กันเรื่อยๆ
พี่หน่อยอยากจะลองฟังตะโกนว่าบูมไงสายดันรถพี่แม่งแรงอยากจะลองกัน
เอา จะออกทริปทีเป็นเว้ยมันเป็นนี่อย่างวะเนี่ยมันดังชุดข้างอ่ะคัดหรือเปล่า
รถพี่ลูกโตใครจะตามทันเรียกชื่อพี่หน่อยอยากจะลองฟังตะโกนดิว่าบูมไงสายดัน
ขี่ก็ยังดีๆอยู่เลยอยู่ดีจะเป็นเฉยเลย โอเคครับนี่เราก็ผ่านมาแล้วนี่ไอ้แซกนี่ไอ้แซกนี่ดูมันเนี่ยรถมันเป็นหาอะไรอีกขยันเป็นอะรถมึงอะ
หายเฉย
หายดังเฉยเลยมันเป็นอะไรวะ แต่ต้องเช็คหน่อยวะ ว่าไอ้เหี้ยอยู่ดีมันจะเงียบได้ไงอะแจ๋วแจ๋วแจ๋ว <laughs> ไอ้เหี้ยนานๆออกทีตื่นไงอันนี้เราก็จะเดินทางไป โอ้น้องนะที่ว่าทำสองจังหวะขาไปอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะเลี้ยวขวาเหรอ เลี้ยวขวาเลยจ้ะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ไปเลยครับไปเลยเดี๋ยวผมดมสองทีเองเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอขี่ไปเรื่อยๆนะครับผมโอ้โหบรรยากาศสุดยอดเดี๋ยวบอกเลยวัยรุ่น <laughs> สุดยอดเลยอะครับผม ใครมีทริปก็ชวนได้นะ ผมไปได้หมดแล้วผมแบบลุยเดี่ยวอยู่แล้ว ไปเรื่อยๆครับผมแต่นี่เป็นเส้น นี่น่าจะไปน้องคิดไอ้พึกใช่ป่ะนี่ก็เราจะไปห้วยใหญ่เฮ้ยขี่ล้อซามูไรมาเฮ้ยเดิมนะเฮ้ย แก้ตอนคำสเต็ปวันนี้ก็แก้เป็นเดิมๆแล้วนะวัยรุ่น โอเคเดี๋ยวคลิปนี้แหละจะไปรีวิวให้ดูรถคันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับผมว่าเป็นรถมือสองนะ ไม่ตอนมาอยู่ที่ 9,000 โลนะครับผมราคา บอกใครไม่ได้ <laughs> คาร์บอนเต็มลำนะครับผมวัยรุ่นกัดฟันมาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่อยากมานะกัดฟันมาหมายถึงว่าจะ test แบตด้วยว่ามันยังไงผมจะได้แบบ สำรองถูกพอดีแบบสมมติว่ามีทริปใหญ่ทริปบุญทริปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแบบว่าแบตไม่มีแบตเสื่อมแบตอะไรเดี๋ยวแบบกลัวไม่ได้ถ่ายให้น้องๆดูอ่ะ เดี๋ยวเราก็ไปต่อคลิป4กันเลยเดี๋ยวเราเดินทางยาวตอนนู้นเลยดีกว่าครับโอเคครับผม bye bye เลย let's go เราก็มานี่นะครับผมนี่1 2 3 4 5 5 คันแล้วก็แจ็คอีกคันหนึ่งไปไหนไม่รู้6คัน LS 1คัน KSR 1 2เอ้ย LS 2คัน KSR 2คัน3คันรวมไปแซกด้วยเราก็มาแค่นี้กำลังจะออกไปยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าเขาจะไปไหนกันเนี่ย <laughs> คนหลงอ่ะยังไม่รู้เลยเขาจะไปไหนกันไปที่ไหนกันยังไม่รู้เลย ไอ้แซกอยู่นู้นน่ะอุ้ยคิเตนุโตคิเตนุเตอันเด เฮ้ยสาวอ่ะเฮ้ยไปกับพี่มาน้อง ไปกับพี่ไหมจ๊ะเฮ้ยกูคุยกับสาวไม่ได้คุยกับมึง Let's go โหผมตามใครไม่ทันเลยว่ะ LS แรงมาก เฮ้ย โอ้จากแรกก็โดนเว้ย ไปแล้วเว้ยโอ้โหแรงๆกันเลย ไอ้ดมอัตรูปอ่ะเฮ้ยสุดยอด ขี้เต้นหนึ่งโต๊ะขี้เต้นหนึ่งเจ้า แรงว่ะ โอ้ เน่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 อายุเป็นเพียงตัวเลขได้หมดถ้าสดชื่นวัยรุ่น สุดยอดเลยครับผม คันนี้โคตรแรงผมบอกเลย นี่ MT07 เหลือน้องว่าอ๋อโอเคครับผมขี่ตรงทางแล้ว รู้เรื่องซิกแลกไปครับผมวันนี้เป็นการ test ทางไกลอีกหนึ่งวันนะครับผมของเจ้าซามูไรนะครับผม โดยช่าง บูม <laughs> มันจะสู้กับเขาได้หรือเปล่ามารู้กันบอลลุ่นนะครับผมเราขี่เป็นระเบียบนะผมถึงไม่กลัวไง ไม่หยองอยู่แล้ว เพราะว่าเราขี่เป็นระเบียบนะครับผมเนี่ยแต่คันนี้ผมแบบโหยอมรับเลยแม่งแรงว่ะแต่ อยากจะบอกอะไรอย่างนึงคือโอโตรบแรงมากโอ้ยไม่ไหวเลย โอ้โหโอ้ยโค้งโอ้ได้แบนโค้งเว้ยเฮ้ยโอ้โหล้อแม่งกิน ล้อแม่ง oversize อ่ะโอ้โหแล้วเวลาเลี้ยวแม่งขืนหาย โคตรเซ็งอะบอกเลยวัยรุ่นผมนี่เซ็งมากผมบอกเลย ล้อมันขืนน่ะเพราะเขาใส่ยาง oversize มาไงคือเอาไว้ขี่แบบชมวิวทางตรงอะไรอย่างเงี้ยโค้งเล็กน้อยผมจะตามใครทันปะเนี่ยแล้วผมมาอยู่หลังด้วยผมปิดท้ายไง ก็แบบว่าขี่125ก็ขี่ไปอยู่ข้างหน้านะ <laughs> เดี๋ยวเขาไม่รอตอนนี้ขี่ X-Max แล้วพอตามทันก็อยู่ข้างหลัง ได้อยู่ครับผม มาแววมาแววไปครับผมเดี๋ยวตัดไปถนนใหญ่เลยไหม หรือยังไงวัยรุ่นเดี๋ยวผมตัดไปถนนใหญ่เลยดีกว่าขี่แบบเรื่อยๆนะครับผม ไม่ซีเรียสเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวแบตไม่พอนะครับผมโอเคครับ one two three เห็นเธอเดินมา
เล็กจะฝันตัวเล็กๆปากชมพูเป็นกระจก
ไม่ใช่ <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 คันผมแล้วครับผม7 คันนะเดี๋ยวไปหาเอาข้างหน้า เนี่ย LX คันนี้บอกตรงแรงแรงมากก็จะมี MT071 X-Max 1 นะครับผมแล้วก็เป็นKR ท้ายแบน2แล้วก็ท้าย SE หรือ SP ว่าตูดเป็ดอ่ะ อีก1คันแล้วก็ LS มี2คันนะครับผม นี่สุดยอด สุดยอดมากครับผมโอ้โหสุดยอดนี่บักแซก บักแซกกะโหลก โอ้สุดยอดสุดยอดครับผม นี่หัวหน้าทีม หัวหน้าทีมโอ้บรรยากาศอย่างงี้ไม่ต้องถึงถนนใหญ่ก็ถ่ายให้ดูแล้วสุดยอดโอ้ย2ครับผมแถว2แถว2แถว2โอ้บรรยากาศ โอ้โหอะไรกัน อะไรกันอ่ะ อะไรกันอ่ะโอ้ ไปดิ ไปดิโอ้ โอ้โห รีบไปไหนกันวัยรุ่นตามไม่ทัน โอ้โหรีบไปไหนกัน <laughs> ตามไม่ทันละวัยรุ่นโอ้โหท้ายเขาโยนอ่ะ เดี๋ยวตามมาดูหัวกลุ่มเฮ้ยต้องเม็ดหนักว่ะ เม็ดมันสั้นไป เฮ้ยเฮ้ยเอาอ่ะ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 เอามาดิเข้ามาดิเม็ดหนักต้องมาแล้วเม็ดหนักต้องมาแล้วเม็ดหนัก ได้แค่ MT07 ว่ะ โอ้สุดยอด สุดยอดเม็ดหนักว่ะต้องไล่ประมาณ5 เมตร เป็นไรกันนี่แหละคือเสน่ห์ของ2 ทีครับผมเสน่ห์2 ที ไปแล้ว จุกกูจุกกูต้องไล่6 เมตรเหรอวัยรุ่นไล่6 เมตรเหรอ17เหรอโอเคเดี๋ยวตัดตอนใกล้เลยดีกว่าผมกลัวแบตจะหมดว่ะ นะครับผมเดี๋ยวดูขากลับดีกว่าไปแล้วขาก่อนจะเข้าไปถึงนะครับผมโอเคครับผม let's go โอเคครับ ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง คันลื่นคันลื่น คันลื่นเอาไว้รุ่น ไล่4 เมตรรถวิ่งไม่ได้นะไล่4 เมตรรถวิ่งไม่ได้นะครับผม1เลยคัดลื่นนะครับผม2 เม็ดเบาไปนะครับผมรู้สึกว่าเม็ดเบาไปผมหนัก68 67ถึง70อะครับผมรู้สึกว่าเม็ดมันเบาไปและอย่างคลัตช์ลื่นเดี๋ยวผมจะลองแก้ไขเม็ดก่อนที่จริงก็ต้องคัดก่อนนั่นแหละตามจริงอะแต่ไม่มีตังค์ไง <laughs> เลยไม่รู้ติดอ่างเลยกู <laughs> นั่นแหละผมก็เลยแบบรู้สึกว่ามันลื่นอะ พอ7,500ใช่ไหมมัน มันตื้ออะมันตื้อด้วยแล้วก็คลัตช์ลื่นด้วยรู้สึกได้เลยว่าคลัตช์ลื่นนะมันฟรีทิ้งอะต้องสงสัยซามูไรเขาอยากได้กะโหลกกัดลายกับคลัตช์คาร์บอนนะโอเคเดี๋ยวเราจอดพัก กินน้ำกินท่าก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับผมโอเคครับโอเคครับผมเลยเรากลับมาเจอกันเดี๋ยวเราว้าไปดูเลยยาฮูโอเคครับเราก็ทำตัวจะกลับกันแล้วนะครับผมตอนแรกว่าจะไปหาดนางรำต่อนะพอดีรถอันนี้ก็ออโต้ลูปไม่ลงถังอันนู้นก็น่าจะ ไอ้สักขี่จนหลับไปรอบนึงน่าจะเบรกนะ น่าจะไม่เชิงว่าหลับหรอกน่าจะเบรกลูกเบรกแต่รถพี่คันนี้อันตราย ออโต้ลูปไม่ออกเลยไปเราเตรียมตัวกลับบ้านกันดีกว่าตอนแรกว่าจะไปต่อ แต่น่าจะไม่ work ก็เลยต้องแบบนะ ไปพี่เติมน้ำมันกันเติมน้ำมันกันเต็มเลย แต่รถผมวิ่งไม่ได้แน่นอนเพราะว่าหนึ่งคลัตช์ลื่นแล้วก็อย่าง <sighs> ผมรู้แล้วว่าต้องไล่อะไรต่อเนี่ยมันต้องซัดแบบนี้แหละถึงจะรู้ว่าเราจะไปไหนต่อ โชคิเตนะโตคิเตนะตาเอเนตานะติ๊กต็อกอันนี้ก็นี่ครับผมเคฮา ท้ายแบนก็ LS นี่เห็นสภาพอย่างนี้ก็เอาเรื่องนะนี่อันนี้เราตะลุกไม่ค่อยลงคันนี้แรงอยู่ควันขโมงชงเชงอันนี้แรง MT สวยโอเค เราไปดูของเราดีกว่าผมก็เป็นชิ้นนี้ก็เป็นสีแดงเฟอร์รารี่นะโอเคผมเป็นคาร์บอนนะท่อเป็นของเคแมนนะครับผมท่อผ่าหมกนะอันนี้ก็จะไล่น็อตเงินมานิดๆหน่อยๆนะครับผมอันนี้เป็นคาร์บอนผ้าคาร์บอนแท้นะน็อตไทเทนี่เดี๋ยวผมจะไปซื้อชุดนี้อีกแล้วก็ชุดข้างหน้านี่นะแล้วก็กรอบ กระจก หลบใครก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็นี่เป็นคาร์บอนนะนี่ก็คาร์บอนมีแต่ชิ้นนี้1 1 2แล้วก็3ชิ้น4ชิ้นนี่แหละยังไม่มีคาร์บอนนะ4ชิ้น ที่ไม่มีคาร์บอนนะครับผมที่เหลือก็ ครบแล้วเตรียมตัวออกกันแล้วครับผมโอเคป่ะ let's go ออกกันแล้ว ไป กลับบ้านเราดีกว่า โอ้ยยกล้อไปเลย ยกล้อไปเลย <laughs> ห้ามลอกเลียนแบบนะวัยรุ่นรู้ไหมครับน้องๆอะไรอ่ะโยกกลับไปไหนอ่ะ ไปไหนวะอ๋อ ทางเบี่ยงทางเบี่ยงนะโอเครู้เรื่องซิกแลกผมไปก็ไปกับทางนี้ตลอดเลยไม่เคยจะเบี่ยงเลยอ๋อนี่เป็นความรู้ใหม่ ต้องเบี่ยงต้องเบี่ยงเพราะว่าโอเคถ้าคลิปตัดไปผมก็จะปล่อยให้ rerun ตัดไปเลยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บูมงายสายดันนะครับผมวันนี้ ก็เดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆนะครับผมฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แหวกกลางเข้าไปเลยไหมล่ะแหวกกลางเข้าไปเลยไหมล่ะ แหวกกลางเข้าไปเลยไหมล่ะ แหวกกลางเข้าไปเลยไหมล่ะ เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นถอดเสื้อว่ะเฮ้ย ไม่ใช่เจ้าถิ่นเช็คอินได้บอ <laughs> เฮ้ย นี่ถ้าขี่ตรงไปเราบันเทิงไส้เลยนะอุ้ยมังกี้ว่ะ สวัสดีครับพี่ มองรถไป let's go ไปเลยพี่ลุยเลย ลุยเลยลูกพี่ลุยเลย เฮ้ยควันมาแล้วควันมาแล้วควันมาแล้ว แต่จะเป็นควันขโมยบางๆนะเฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่นะครับผม โอ้สามดอว่ะ เอ๊ะเดี๋ยวโหยน้าเขาสุดยอดมากอ่ะวัยรุ่นสุดๆอะครับผม โอ้มีอู่รถแรงด้วยแถวนี้ โอ้โหดูดิ โอ้โหสวยสวยมากโอ้ยบ้านหลังนี้น้ำไม่คงไม่ท่วมอะเนาะ ถ้าท่วมก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วสูงมิดหัวเลย ไปแล้วไปแล้วนี่ ไปแล้วไปแล้วฮันแน่ฮันแน่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> คันหลังตามเป็นยังไงบ้างโอ้ยคิดว่าจะเอาไว้รุ่นไปเฉยว่ะเฮ้ย
Yeah กูไม่อยากจะคุยกับคนที่แม่งไม่รู้จักโตหรอกนะเว้ยเพราะมันไม่สามารถมาในจุดที่กูยืนได้หรอกไอ้สัส
เฮ้ย ไปเข้าไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย โห อันนี้เราทริปมากินกาแฟเฉยนะครับวัยรุ่นอย่าไปซีเรียสอะไรมาก ต้องขออนุญาตพวกพี่ๆด้วยนะครับผมเรามากันน้อยนะ เราพยายามขี่อยู่ในเลนของเราอย่างเราขี่เลนซ้ายใช่ป่ะเราก็จะขี่2คันนะ ผมจะพยายามขี่เลนนู้นเพื่อให้แบบว่าเราใช้อยู่เลนเดียวอะไรเงี้ยนะครับผม เราจะไม่กินพื้นที่มั่วซั่วนะ ไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยควันขโมงชงเฉงไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผานี่กาแฟ เฮ้ย โอ้ยโอ้โห คันลื่น โอ้โหพี่ก็ตามมาแล้ว พี่ก็ตามมาแล้ว พี่ก็ตามมาแล้ว ไปไปยาวๆไปดูนะคันลื่นอยู่นะผมไม่กล้ายังไม่หมดปอกนะดูรอบ โอ้ยโอ้โหคัดลื่นว่ะ แม่งตีมา7,500แม่งตีกลับอีกแล้ว โอ้โหเซ็ง สงสัยเขาอยากได้คลัตช์คาร์บอน <laughs> ผมว่าต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆต้องใช่แน่ๆไปพนมสารคาม129ทางไหนข้างหน้าหรือข้างหลังเสียง <laughs> เสียงมันอยู่ข้างหลังข้างหน้าโอเคสนุกดีครับผมขี่รถเล่นนะชิวๆชิวๆไป โอ้ยยกล้ออีกแล้วมั้งว่าเตรียมยกล้ออีกแล้วมั้ง คัดเสียงมาลื่นเฉยเลยเซ็งว่ะ ไปเพื่อน ยกล้อหน่อย ไปแล้ว โอ้ยคัดลื่นอีกแล้ว โอ้โหกดกันไปแล้ว โอ้โหดูรอบดีๆนะ นี่ผมล็อกไว้ที่8,000 รอบนะ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ จมไป โอ้คัดลื่นว่ะไม่ไหวไม่ไหว ต้องใส่6 เมตรอะตัวผมต้องไล่6 เมตรนะอันนี้ได้104มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวขากลับลองปิด traction นะรอบนี้เดี๋ยวตามเขาไม่ทันรถเขามีแต่แรงๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวรอได้คลัตช์ก่อนได้เม็ดก่อนเดี๋ยวรู้เลย
อยากจะคุยกับคนที่แม่งไม่รู้จักโตหรอกนะเว้ยเพราะมันไม่สามารถมาในจุดที่กูยืนได้หรอกไอ้สัส
บ่องตรง ตอนนี้ 104 ใช่ไหม รอบสูงไปผมว่าถ้าวิ่งจมไมมี 9,000 อ่ะ โหเสี่ยงกับก้านจะขาด มาแล้วมาแล้วน้ำมาแล้วนี่เป็นไงนะ กูสุดยอด <laughs> สุดยอดจริงๆครับนะกดไลค์ให้เลยล้อไปยกล้อไปดิยกล้อไปดิ ยกล้อหน่อยยกล้อหน่อย <laughs> ยกล้อหน่อยพี่ยกล้อหน่อย เออ นั่นแหละ โอ้โหคัดก็ยังจะมาลื่นอีกโอ้โห เอาอะไรไปวะ NMAX 300กับ MT-07 สายเดียวกันอยู่แล้วยามาฮ่า รู้อยู่รู้มืออยู่นะว่าสายยามาฮ่าเป็นยังไงจวดอยู่แล้วจวดจวดนะครับพี่น้องครับ <laughs> ยังไหวอยู่ แบตยังไหวอยู่นะจ๊ะ <laughs> ไว้น้องหมา หนาสุดยอดจริงอายุเป็นไม่ใช่อุปสรรคของเขาจริง สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวรอดูก่อนเขาจะยกได้เปล่าในความเร็วสูงๆเอา <laughs> ไปไหนล่ะเนาะไปไหนอ่ะ เอาเลยบ้านเราแล้ว เฮ้ย ออกทริปกันปะเนี่ย สุดยอด นี่สาย touring ว่ะเฮ้ยเหมือนเคยเจอว่ะ อยู่ใน TikTok อยู่ใน TikTok อยู่ใน TikTok เฮ้ย Hello baby oh my god oh my god <laughs>
Oh my God.
ไปโอ้ยอย่าแซงซ้ายเลยอันตรายนะครับผม อ้าวจมไม้แล้วคลัตช์ลื่นเลย จมไม้ปั๊บคลัตช์ลื่นเลยครับพี่น้องรถมันแรงอะครับ มันแรงจัดจนคลัตช์รับไม่ไหวอะนะ ว้าสุดยอดไปเลย เรา7,500ไป ยังไหวอยู่ยังได้อยู่7,500ล็อกไปเลย7,500ครับพี่น้อง7,500ได้อยู่มาดิ มาดิ ก็รู้อยู่แล้ววงไงสายดันอ่ะดันอยู่แล้วครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
เชื่อแต่กูไม่อยากจะสื่อสิ่งที่แม่งมันจะเอาหรอกนะเว้ยเพราะมันไม่สามารถ
ขออนุญาตนะครับ เออใช่ ก็ไม่เคยหวั่นอยู่แล้วอ่ะ บูมไม่เคยหวั่นอยู่แล้วนะจ๊ะแต่บอกเลยว่าทริปหน้าต้องดีกว่านี้ แน่นอนครับผม เดี๋ยวเจอผมไล่6 เม็ดแน่นอน แต่จะไล่สูตรไหนยังไง ต้องมาติดตามชมกันนะครับผมบอกแบบไม่กักเลยนะตอนนี้ผมใส่14 4 เมตรอยู่บอกหมดไม่กักแต่รอบหน้าผมจะใส่เป็น18ผมอยากใส่4 เมตร ผมจะไล่4 เมตรก่อนถ้ามันขาดเหลือยังไงเดี๋ยวผมค่อยไล่5 เมตร6 เมตรนะ5 เมตรก็มีคนไล่ไหมมีนะครับผมแต่เขาไม่ค่อยบอกกันหรอกเขาจะบอกว่า4 เมตรแล้วก็6 เมตรนะครับผม2อย่างที่ผมรู้ๆมานะยังไงอะเพื่อนแซกโก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห เอาอีกแล้วว่ะทางไหนซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา มาดิเพื่อนขึ้นมาดิ เห็นในกระจกเห็นในกระจก เห็นในกระจกมันไม่ขึ้นมาเพื่อน ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิเพื่อนโหวิ่งอยู่110 120อย่าบอกว่าเหนื่อยนะ ไม่ใช่นะเพื่อนมาดิเพื่อนไปแล้วทิ้งเลย อ้าวหายไปเลยเพื่อนกูไปไหนวะ เออต้องงั้นดิเพื่อน เออต้องงั้นดิ อันแน่อันแน่อยากลองจริงเลย <laughs> วัยรุ่น ไปดิอยากลอง กับซามูไรหน่อยแล้วกัน ลองกับซามูไรหน่อย ขับลื่นอ่ะโอ้โหอยากจะร้องไห้วัยรุ่นขับลื่นอ่ะโอ้โห อันแน่ อันแน่ไปเลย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 โอ้ ไปเว้ยโอ้ยใจเอารักว่ะใจรักว่ะใจรักว่ะโอ้โหแน่นอนว่ะ แน่นอนแน่นอนโอ้โหสุดยอดไปเลย รอบ 8,000 ทีไรลื่นทุกที โอ้โหรอบ 8,000 ปั๊บลื่นเลย นี่ 7,600 ยังลื่นเลยอ่ะโอ้โหเบรกล้อลากเลยแบบเนี้ย
ที่กูยืนได้หรอกไอ้สัส
ไปไหนกันอ่ะ ทางนี้พี่ 3 2 1 เดินเดินมา นะกลับมาแล้วนะกลับมาแล้วโอ้โหบรรยากาศ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับผมอันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็เป็นที่ถนนแบบไม่มีรถเลย เป็นถนนของเราเองเราทางนี้เลยเหรอไม่ใช่นะไม่ใช่นะทางเนี้ย <laughs> ลงเนินนะจะโหดเกินไปแล้ว230 โลที่นี่บนเขานะ เนี่ยผมบอกแล้วอย่าไปดูถูกนี่นะข้างนอกสนิมข้างในสนามนะครับผม ของจริง เออสุดยอด มะพร้าวกินสองแก้วโอ้โห ใครเขาเหินเสาวะน่ะ
แม่งแรงอยากจะลองกันรถพี่ลูกโตใครจะตามทัน
เอ้าเขาเล่นอะไรกันเขาไหลเล่นกันเหรอ ไหลเล่นไม่ได้ดิโอ้ยทำนา เอ้าไปไหนกันวะ แต่รถเบนซ์แต่รถเบนซ์
A few moments later.
รถน้าก็น้ำดันนะก็น่าจะดันอยู่หรอกโอ้ยขี่อย่างผมคิดว่าวัยรุ่นผมคิดว่าวัยรุ่นขี่ โหดสุดๆอ่ะ ขี่โหดมากเอาเลยจัดเลย จัดเลยผมรออยู่ ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาใหม่เว้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห เฮ้ยสุดยอดว้าสุดยอดวัยรุ่น <laughs> ชอบว่ะเฮ้ย เมื่อกี้เหมือนรอบ 8,000 แล้วมันไม่นี่ว่ะเวลาปิด traction อ่ะ เนี่ย เฮ้ยยังมีอยู่ยังมีอยู่8,000 แต่ตอนนี้มันได้ลึกกว่าเดิมได้ลึกกว่าเดิมตอนแรกมัน7,600 7,500เริ่มไหลแล้วแต่นี่พอปิด traction เฮ้ย เฮ้ย พอปิด traction แล้วแม่งได้รอบ ผมไม่ได้พูดเลยขอโทษให้พูดก่อนแล้วค่อยไป ไง MT07 เขินกล้องเขินกล้อง MT07 บอกเขินกล้องไม่ใช่คนขี่นะพี่คนขี่เขาโอเคเขาไหวแต่รถเขินกล้องไง รถพี่เมื่อกี้น้ำดันต้องค่อยๆไปนะครับผมไม่รู้มากันยังมาอยู่ค่อยๆไหลมาอยู่โอ้ต้องใส่เม็ดหนักว่ะหรือเม็ดมันเบาไปมันก็น่าจะมีส่วนนะเม็ดเบาไปมันทำให้รอบมันจัดอ่ะเฮ้ยยีเฉยเลยความร้อนกูเอาอีกแล้ว high temp อีกแล้วมีเรื่องนี้ด้วยที่ผมจะแก้ไขสำหรับรถคันนี้นะ ความร้อนนะผมจะแก้ไขเดี๋ยวผมจะไล่ระบบน้ำใหม่หมดเลยเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำนะผมว่ามันน่าจะได้ เราก็ไม่เคยเล่นนะเพิ่งมาเล่นพอเจอปัญหาเราก็ค่อยแก้ไปเดี๋ยวมันก็ได้เองนะครับดีนะอยู่ในบ้านเรา ไม่ได้ไปไหนไกลเพราะคันมันลื่นบ่อยแหละผมว่านะมีส่วนนะเพราะตอนนั้นผมแช่ตอนคันลื่นอ่ะ คือมันก็ขึ้นไฮอย่างเงี้ยแหละแต่เพิ่งออกจากบ้านไงประเด็นอะ แต่ตอนนี้คือผมต้องค่อยๆขี่ ไปก่อนผมว่ารอบมันสูงไปไงเดี๋ยวผมลองใส่ เป็น78ป่ะผมจะสอบถามอะไรสอบถามใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะเพราะว่าผมว่าศึกษาอยู่เหมือนกัน ใครรู้ว่าต้องแก้ปัญหาตรงไหนผมว่าน่าจะเป็นวาล์วน้ำอ่ะไม่ใช่วาล์วน้ำดิเดี๋ยวไปไล่ระบบน้ำด้วยโอ้ไปดูกันแล้วอ่ะ โอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้บูมงานสายดันด้วยวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ความร้อน ครั้งหน้าดีกว่านี้แน่นอนสัญญาวัยรุ่นครั้งหน้าต้องดีกว่านี้ นะครับผมเดี๋ยวแก้ปัญหาความร้อนก่อนเพราะ300ความร้อนมันสำคัญมากนะครับผมเดี๋ยวกลับไปบ้านต้องเช็คหม้อน้ำดูก่อนนะว่ามันเกิดจากอะไรคลัตช์เกิดจากอะไรนะครับผมทำไมถึงลื่นอีกเพราะผมก็แต่งแล้วนะเฟืองผมจะเอาเป็นลำดับสุดท้ายนะเฟืองผมจะเอาเป็นลำดับสุดท้ายเลย โอเค ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับยาฮู วัดจากกันสวยๆบ๊ายบาย